โอเคครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องกันอีกแล้วนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมก็ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมก็กลับมาลงคลิปกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์ปีใหม่ของเกม Bleach Brave Souls เนี่ยมันมีกิจกรรมแจก นะครับตัวละครเลือก10ตัว เลือก10ตัวแล้วก็ซูมเอา1ตัวนะครับผมแล้วก็มีตัวเครื่องเข้ามาใหม่ด้วยนะ นั่นก็เคยมีตัว2ตัวนะครับที่เข้ามาใหม่ก็คืออิจิโกะกับ ลูเคียนะครับผม เราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับเป็น2ตัวที่เข้ามาใหม่นะ เป็นภาค สงครามเลือดพันปีน่าจะเป็นหลังสงครามเลือดพันปีนะ ซึ่งลูเคียเนี่ยได้เป็นหัวหน้าหน่วยละแล้วก็อิจิโกะก็เป็นผู้ใหญ่ ไอ้ทรงผมมันเหมือนพ่อมันสมัยวัยรุ่นเนาะ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง สำหรับความสามารถอิจิโกะ โอ้นี่ที่อยากจะบอกก็คือเนี่ยหลังตู้เนี่ยมันเป็นตัวแบบ พันปีทุกตัวเลยนะดูดิมันทำแบบ เจ็บปวดอะสำหรับผู้เล่นเก่านี่คือเห็นแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าแต่ละตัวหายาก แต่ครั้งนี้มันเอาตัวแบบพันปีนะที่เข้ามารวมกันหลังตู้เลย ดูดิอิจิเบะ นิเมยะ พวกเนี้ย ไอเซนส้มอย่างเงี้ยเซนชิโร่อย่างเงี้ย พวกนี้พันปีหมดเลยปู่อย่างเงี้ยพันปีโอ้โห มีตัวดีนั่นเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ สำหรับกาชานี่มันมีการันตี5ดาว แค่ skill step ที่6นะการันตีแค่1ตัว แต่ทว่ากาชาเนี่ยมันมีโอกาสออกนอก raid ด้วยนะ ซึ่ง step ที่6เนี่ยคือจะการันตีใน raid เนี่ยคือ12ตัวเนี่ยจะการันตีแค่1ตัวเท่านั้นนะ ของ step ที่6นะ แต่ถ้าเราออกรุ้งก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้แบบในตู้เสมอไปนะมีโอกาสออกนอก raid ด้วยนะ มีเปิดแบบ2แบบนะคือเปิดแบบ10ครั้งแล้วก็เปิดแบบทีละครั้งนะครับ เราไปดูกันเลยว่าตัวใหม่นี่มีอะไรบ้าง ตัวแรกครับอิจิโกะโฮจิกิอิจิโกะเนี่ยภาคสงครามเลือดพันปีเวอร์ชัน10ปีต่อมาเห็นปะ มันเป็นภาพหลังสงครามเลือดพันปีนะน่าจะจบไปแล้ว ที่2 killer นะสังหารยมทูตกับหัวหน้าหน่วยนะครับผมถ้าไม่ตายเกสกะเทนโช แล้ว skill link เป็น ลดคุณธรรมค่าโจมตี 12% นะครับผม และมี skill passive เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยต่อไปจะมี skill passive แทบทุกตัวเลยนะ ดูบล็อกการโจมตีหลบหลีกของยมทูตก็คือพวกยมทูตที่มี skill บล็อกการโจมตีท่านะครับผม ตัวนี้จะตีทะลุเข้าเลยนะ อิจิโกะเนี่ย มันจะมีพวกกิจกรรมใหม่ๆอะไรพวกนี้มันจะมีพวกยมทูตอะไรที่มี skill บล็อกการโจมตีเงี้ยคืออิจิโกะนี่ตีทะลุเลยนะ มีลดอ่อนแรงลดเหน็บชาเอาไปฟาร์มสบายเลยตัวนี้ ดูจาก passive แล้วโอเคเลยนะ skill ability เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 40 โจมตีแรง 60ถือว่าเยอะอยู่นะ เพิ่มมีถ้าไม่ตายโหถ้าไม่ตายเบิ้ลด้วยนะ <laughs> ถือว่าแรงเลยแหละเบิ้ล2ครั้งอะ โอเคนะเหมือนไอ้อะไรวะไอ้จูฮาบัตอะที่มี skill เบิ้ลถ้าไม่ตายอะ โหหลบ2ครั้งลดความเสียหายที่ได้รับอีก 16% ดีมากเลยนะ ขอบเขตโจมตีแรง 20% เพิ่มขอบเขตด้วย มีเบิ้ลโจมตีแรงอยู่ละ ยืดท่าเสริมพลังแสดงว่าอิจิโกะนี่มีท่าเสริมพลังนะมี skill ท่าเสริมพลังนะ โจมตีทะลุกาดเห็นไหม ไอ้พวกบล็อกการโจมตีระยะใกล้อะ มอนที่มี skill บล็อกการโจมตีระยะใกล้ผมมันตีทะลุกาดหมดเลย โอเคนะอิจิโกะตัวนี้ skill ดีมากเลย อ่ะตัวที่2ก็เป็น คุสกิลูเคียนะครับผมซึ่งเป็น หัวหน้าหน่วยแล้วนะตอนนี้ สีแดงนะครับ HP เยอะด้วยเป็นพวกสาย skill นะ สาย skill ตีระยะใกล้นะอิจิโกะก็เป็นสาย skill ตีระยะใกล้เหมือนกันครับ2 killer เหมือนกันครับสังหารอารันคาแล้วก็สังหารเอปาดา ซึ่งลูเคียนี้น่าจะแปลงร่างด้วยนะจากที่ดู รีวิวมาคร่าวๆนะ จากไอ้นั่นน่ะ เป็นตัวที่แปลงร่างได้ ถ้าไม่ตายทันหิมะขาวนะครับผมลักษณะโซ ลดกุฎาท่าโจมตี 12% นะครับผม เพิ่มอัตราสถานะผิดปกติหลังเปลี่ยนเห็นไหม skill passive นี่มันอวยกับมันน่าจะ combo กับไอ้ skill แปลงร่างของมันนะ เพิ่มอัตราสร้างสถานะคือหลังเปลี่ยนเราจะสร้างสถานะเพิ่มขึ้นนะ น่าจะน้ำแข็งหมดเลยแหละของลูเคียแหละ ลดแช่แข็ง 100% ลดอ่อนแรง 100% โอเค คล้ายๆอิจิโกะนะ แต่ไม่มีเบิ้ลถ้าไม่ตายนะแต่เพิ่มเป็น ไอเนี้ยไม่มีเบิ้ลถ้าไม่ตายด้วยไม่มีทะลุกาดด้วย แต่มีเนี่ยเมื่อติดสถานะแช่แข็งเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายบวกอีก 20% แล้วก็ฟื้นฟู 20% เมื่อเข้า field เนี่ย อันนี้จะต่างจากอิจิโกะหน่อย ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับผมแต่ ทว่ามันจะอยู่ที่ การแปลงร่างของลูเคียนะเขาว่ากันเดี๋ยวเราไปดูกัน เราไปดูอิจิโกะก่อนก็ได้ว่าเป็นยังไงโอเคหรือเปล่านะครับ โอ้โห ทำไมมันเหมือนตัวประกอบจังวะ <laughs> มันออกแบบแอนิเมชันมาไม่ค่อยดีเลยดูดิ skill ดีเนี่ยลักษณะอะไรดีหมดเลยเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูว่าโอเคป่ะ บางตัวความสามารถดีนะแต่เอาไปเล่นจริงๆอ่ะมันแบบไม่ได้ดีเท่าที่ควรอ่ะ บางตัวนี่โอ้โหความสามารถไม่เท่าไหร่ครับแต่เอาไปเล่นจริงแบบ เจ๋งมากอ่ะ มีท่าเสริมพลังด้วย ไม่มีสถานะด้วยนะอิจิโกะ แต่ skill ultimate มาเนี่ยมันมีสถานะแบบ ถ้าสถานะ death อะคือมีโอกาสที่จะสังหารศัตรูทันทีอะ เนี่ย 7K มันเหมือนพ่อมาเลย Let's go เทนชู ตูม โอเคเลยแหละ อีกรอบดิ ตูม มีโอกาสเดท แต่ น่าจะใส่สถานะมาให้นิดนึงเนาะ แต่เขาว่ามันก็โอเคนะน่าจะตัวไปได้ทุกที่แล้วนะสำหรับอิจิโกะตัวนี้นะสีส้มด้วย เราไปดูลูเคียกันก่อนโอเคนางได้เป็นหัวหน้าหน่วยนี่สวยขึ้นเลยเยอะเลย ดูตุ้มๆขึ้นนิดนึงอ่ะ นี่มาเป็น ปึ๊บโห น่าจะทั้งหน้าจอนะโอ้โหโอเคเลยดู มันเนี่ยแปลงร่างได้ด้วยนะเห็นไหมเปลี่ยนแปลงร่างได้30วินะ หลังจากแปลงร่าง skill passive จะทำงานคือมีโอกาสติด สถานะเพิ่มขึ้น 10% แล้ว10วิป่าวะหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูใหม่ โอ้ โอเคเลยว่ะสวยว่ะ ดูจากการเล่นโอ้โหลูเคียน่าจะเป็นสายแบบตีมันนะ แจกสถานะกระจายเลย เดี๋ยวขอดูที่ passive อ๋อ เพิ่มอัตราหลังเปลี่ยน10วิก็คือหลังเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ หลังแปลงร่างอ่ะมันจะเพิ่มอัตราการติดสถานะแช่แข็งเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองครับ passive ตัวใหม่นะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมาก โอเคผมแล้วมันก็มีกาชาอันนี้ด้วยนะที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือกาชา ที่ว่า10เลือก1อ่ะที่ว่ามันแจกเวล200อ่ะ ผมแนะนำเพื่อนๆว่าอย่าเพิ่งเปิดนะครับผมรอกาชาฟรีที่มันให้เปิด รีทุก4ทุ่มก่อนนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่อยู่ในเป็นตัวเทศกาลที่เอามาแจกสุ่มฟรีนะอย่าเพิ่งเปิดกันนะ เพราะว่าแบบเราเปิดไปก่อนถ้าเกิดว่ามันหมดกาชาฟรีเมื่อไหร่เพื่อนๆค่อยสุ่มนะเพราะว่า ของผมอ่ะ ID หลักอ่ะอันนี้เป็น ID รองนะ ID หลักของผมเปิดอ่ะมันได้ซ้ำครับเพราะว่าผมรีบเปิดเกินไปครับ มันก็เลยผิดพลาดตรงนี้ผมก็เลยขอเตือนเพื่อนก่อนว่าอย่าเพิ่งเปิดนะ โอเควันนี้เรามีเพชร อยู่ที่ 1,700 นะเราจะมาถลุงกันว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างนะครับโอเคไปดูว่า step แรกผมเปิดไปแล้ว อันนี้ step ที่3ละ จะได้หรือเปล่าดูกัน เฮ้ย2ตัว3ตัวลุงอยู่แล้วปีใหม่ต้องขอดวงดีหน่อย
俺は殺せねえ。
โอ้โทชิโร่ชัดเลยสัตว์ บอส โอเคนะโทชิโร่ตัวนี้เอาไปลงหอคอยด่านหนึ่งอะ
君は一人なんかじゃない。君には
เจ้ามีคู่หูยังค่าอยู่ไม่ใช่อะไรใครวะโอ้ยบ้า
僕という相棒。
ตัวเดียวจริงปะเนี่ย อย่างน้อยก็ได้ในตู้อยู่นะ
ここは天下の霊王宮。
เฮ้ยไอเทนชิโร่ยัดเค
一元さんは
โอเคโอ้ what the fuck 2 ตัวอยู่
アランカルトレッセ、
ก็คืออลันคาเทโซ
エドラド・リオネスだ。
ใครวะอันนี้ไม่ใช่ละ
本当に恐ろしいのは目に見え。
โอ้อย่างน้อยได้2ตัวโอเคนะอันนี้เป็น ID ใหม่นะครับผม เพราะว่าเล่นใหม่ก็ยังทันอยู่นะ ดูเดี๋ยวมันเอาตัวพันปีมารวมกันนะ <laughs> ผู้เล่นเก่านี่แบบอะไรวะเลยนะ ผมก็ยังอะไรวะเลย โอเคไป step ที่4ต่อ ดวงดีมากเลยนะ ได้2ตัวเนี่ยมาอีกได้ปะ3ปฏิเสธ โอ้โหเงียบเลยนี่ขอ skip แล้วกัน เฮ้ ถึงมันจะรวมตัวพันปีแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะออกนะ ออกยากจริง ขออีจิเบด้วยได้ปะอยากได้อีจิเบนะ3ตัวแล้ว โอ้โห3ตัว3ตัวปฏิเสธให้กูแล้วโอ้โหอะไรวะ step ที่6นี่การันตี ไฮไลท์1ตัวใน12ตัวนะการันตี1ตัวนะ ขอลูเคียก็ได้อิจิโกะก็ได้วะอยากได้ตัวใหม่ไอตัวพวกนั้นเคยเล่นหมดละ
護廷13隊の誇
เอ้ยมาแล้วลูเคีย
り、守り抜くと誓ったのに。
เฮ้ยเป็นไง ไอดีใหม่มันก็จะอวยๆหน่อยนะ ไอดีเก่านี่คือเปิดแบบ เปิดยันเพชรหมดก็ไม่ออก
私はレンジが元気よく手を挙げる。
ใครวะเนี่ยไม่ใช่ละ ชอบเลนจิ
ここは天下の霊王宮。
ใหม่แล้วจิโร่ ว่าตัวอื่นก็ได้ปะ
来い。
ไอเด็กน้อยปู อ๋อโอเคได้ลูเคียอยู่ ผมจะเปิดจนหมดเลยนะ แต่ที่จริงก็เก็บไว้เปิดตู้แยกก็ได้นะ ได้ลูเคียแล้วรออีจิโกโห ปฏิเสธ ตัวเดียว ดวงหมดละ อีก2ครั้งนะครับ โอเค โอ้โหไอตัวนั้นตัวนี้ยังไม่ได้เลยนะ ได้ตัวเดียวเอง โอ้อะไรวะ โอ้โหวัด อันสุดท้ายแล้ว3ตัว ลุงปฏิเสธ โอ้ว้า หัวร้อน ว่ะ ออก3ตัวทุกครั้งว่ะ แต่ไม่ได้สักครั้งเลย อ๋อแต่ก็ถือว่าโอเคนะผมก็เนี่ยผมได้ลูเคียมา เทนจิโร่แล้วก็อะไรวะ โทชิโร่ ได้แค่3ตัวเองเหรอ แต่ก็ยังได้ลูเคียนะ อ๋อนี่เป็น ID ใหม่ผมที่เพิ่งเล่นมาใหม่เลยนะเนี่ยปั้นดูดิ นี่เพิ่งเปิดแบบเปิดใหม่ๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าเห็นโอ้อีเวนต์ใหม่มันแจกเยอะเนาะ ก็เลยสร้าง ID ใหม่สำรองไว้ก่อน สำหรับเพจผมก็ยังฟาร์มได้อีกเยอะนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เปิดไปแบบยังไม่ได้ผมก็แนะนำว่าให้เก็บรอตู้แยกก็ได้นะ จะมีโอกาสได้ง่ายกว่านี้นะ เพราะว่าตู้เนี้ยมันรวมนะ แล้วก็มีโอกาสออกตัวนอกเรทเยอะนะครับผม แล้วก็ออกยากด้วย <laughs> เห็นไหมพี่เปิด อะไรวะแบบยากมาก ยากเกินไปนะผมก็ นี่แหละ นะเอาไว้ก่อนนะฮะตู้ตัวที่ได้ นี่ 7K โอเค ยังสวยเลย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับเพื่อนคนไหนที่ได้อะไรก็ฝากคอมเมนต์ แชร์แลกเปลี่ยนความสนุกร่วมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ